หรอยจริง แล้วยายไปเที่ยวไหนประเทศ
กาไปเที่ยวแต่ยุโรป ไปเที่ยวแต่ยุโรป ไปประเทศตัวใหญ่มัน
ใจหวานกว่า เขาว่าประเทศเยอรมัน
อ๋อ นั่นแหละเยอรมัน ไปไหนประเทศ ต้องไปเที่ยวประเทศแก้มยา
ตรงไหนตาแก้มยา
โยแกกับโปแลนด์นั่นนะ
วายแกกันจะมาดีตอมมึงกันเนี่ย ดีทำเพลงของแก
ฉันอยู่ไม่จีได้นะมึงหนอ
ใช่อะ
ไม่จีเหมือนบ้านเรา แปลกอีตาย ไม่รู้ใจโยโย่ ดีๆ นี่น้ำแข็งจุนแล้วมาแต่เป็นวัน
อ๋อ ก็เรียกหิมะ
อ๋อเหรอ
เออ
จะไปอยู่ได้ 3 วันปากแตกหมดเลย
อากาศหนาว
เปื้อนต่อย
เออ สมควร แตกไปตึงโน้นอยู่บ้านเราก็แตกต่อยได้ใบแบบนี้ ไอ้ตึงไปตอนไหนดาวาโยมประเทศนอกจะดีกว่าเสื้อหนาวตัวนี้
ไม่ไปนะอาจารย์เนอะ ชีวิตนี้ถ้ายังไม่ตายก็ไม่ไปหรอก
ใช่อะ
รอบอะ ไม่ใช่เหมือนบ้านเรา เราเสี่ยงที่ตายตอนขึ้นเครื่อง
ตอนไรก็
ขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องอะ ขึ้นเครื่องบอกขึ้นเครื่อง
ไม่ได้พูดแบบนี้ไง เสี่ยงที่ตายนี่ตอนขึ้นเครื่อง ตอนนั้นนะ คือลูกสาวมาส่งหม่ามี้ก่อน คือหม่ามี้อยู่ไม่ได้แล้ว
ปัดหม่ามี้นี่กินได้สักตัว ป้าคนไหนคนไหน อ๋อ ลูกสาวมาส่งที่ไหนอะ
ที่แอร์พอร์ต
ไอ้ไรก็
แอร์พอร์ต อ๋อ กาที่สนามบินไง
มาถึงสนามบินขึ้นเครื่องตอนขึ้น ขึ้นดีนี่ ขึ้นดีกา
ไม่ใช่ไส้แอกหรอก
ว้าวเลย ขึ้นดีกา พอบินมาสักพักถึงญี่ปุ่นตอนนั้นนะ พอถึงญี่ปุ่นถึงที่นี่ฝนตกอย่างแรงเลย ถึงเรือบินนั้นปีกเปียก บินไม่รอด แวะจอดบนยอดหญ้าคา เอ้า เรือบินมันตั๊กแตนอยู่
แปลกๆ ปี ก็เลยไม่กล้าไปนะ อยู่บ้านเราก็ไปวะนะ
ตอนนั้นกา เดี๋ยวนี้มาแต่กรุงเทพฯ มารถไร
ก็มาเครื่อง แต่เครื่องในประเทศอะ มันไม่น่ากลัวแรงใช่ไหม มันไม่ไกล
ตายได้เปรียบเลย มารถไรอะ
มาเครื่องอะ มาลูกสาวไม่มา เราไปอยู่กรุงเทพฯ แต่เราไม่อยู่ไง ก็เลยมา ก็เลยลูกสาวให้เด็กมาส่งที่สนามบินหัวลำโพง เนี่ยมาลงสนามบินคลองเตงนี่
โอ้ย ยัง เรือบินอะไรไม่รู้ยาว ไม่ใช่บินรอด แต่มันแก้ไปบนต้น แต่อันในต้นมันเป็นเหล็ก พอแล้วนะรถไฟ แปลก แปลก เออ อยู่บ้านเราก็บาย คนไทยก็มีของที่ดีมากมาย เห็นไหมนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย เห็นไหม คว้ารางวัลคว้าเหรียญ อยู่สุราษฎร์ธานี เด็กเก่งอีตาย ชื่ออะไรก็ อรอุมา ลูกสาววันอยู่สวยเปียก เอาไหมเปียกกับอรอุมา พอเลยนะ
เหี้ย เอากูว่ารู้ทำต้องแกล้งแล้ว
ใช่ครับ
ก็ต้องแกล้ง กล้ารู้จูดกู
มึงชอบแลไหมไอ้วอลเลย์
ชอบดูเดียว แต่ว่าผมชอบแลลูกหยอดดู
ลูกหยอด
ครับ ลูกที่ย้อยใต้ท้องเน็ตนั่น
แหม มึงย้อยใต้ท้องเน็ต เดี๋ยวที่รู้ความกันไงว่า บ้าเป็นบัตรที่คน
ไม่รู้พูดอะไรได้ฟัง
นี่ยายไปอยู่กรุงเทพฯ กี่ปีแล้วก็
2 ปีกว่าแล้ว
อ๋อ แล้วบ้านที่คลองมวนเคยได้อยู่หายัง
ปวก
ใครก็
ปวก
ปากปวก
ไม่ใช่ปากปวก ว่าปวก
อ๋อ ปลวก มันให้ค่าเช่าเดือนเท่าไหร่อะโยม
ไม่ใช่เอาไรมันนี่ กินอยู่ในบ้านพอ กินเบาแดดแต่ว่า ฉันรับมาถึงบ้าน อุ้ย บ้านของฉันไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยอะ
ใช่อะ
เสียเชิงชายไง
โอ้โห บ้าไม่ถึกเลย นี่ไม่ไปแล้วกรุงเทพฯ
ไม่เอานะ อยู่บ้านเราดีกว่านะ
แต่ทำไรวันนี้อยู่บ้านน่ะ
ก็จะบอกว่าไม่ทำไรนี่เพื่อนว่าขี้คร้านใช่ไหม คือเราคนบายแล้ว ลูกสาวก็ไม่ทำงาน
อ๋อ
ก็แบบนั้นแหละ ลุกขึ้นหัวเช้าก็กินกาแฟ กินกาแฟแล้วก็จะเดินเก็บดอกเลยแบบนั้นนะ
ปล่อยเงินกู้
หาขี้เหล็ก
ลำบากว่าแม่กูเลย มันเก็บดอกกันนะ ได้ดอกมากไหมแต่ละเดือนนะ
ก็แล้วแต่ต้นแหละ ถ้าต้นสูงก็ดอกเยอะ
การโบ้มันหลักเก็บมันนี่ มาอยู่บ้านแล้ว
ค่ะ ไปเที่ยวมั่งนะบ้านเราบ่หรอ
มาชวนพระไปเที่ยวบ้าน คนมันเห็นน่าเกลียด
ก็ไปหัวค่ำนะ
โจ้นี่กูแลแค่นี้มันปลุกโจ้แล้ว
ไปเด้ แต่ลูกสาวซื้อโทรทัศน์ให้เครื่องตั้ง 18,000 อยู่
กี่นิ้วมาโทรทัศน์
ไม่เห็นมันออกมือเบอร์ ไอ้ร้อย แต่ตันตามันกี่นิ้วกับปูรู้แล้ว แต่ว่า 18,000
โทรทัศน์
ค่ะ จานดาวเทียมอันหนึ่งกันเรา 3,900
อ๋อ พอได้แลหลายช่องนะ
ไม่ใช่แลได้
ใช่อะ
ไม่ตังค์ซื้อปลั๊กสามทาง
เป็นไม้เป่าเนี่ย ว่าทำเปรตได้เลย แต่ปรับจำต่างอันเต่าน้อยไปซื้อไม่ได้
มันไม่แพงเนาะ แต่ว่าตังค์ไม่พอไง คือไม่รู้ใช้เดือนนี้ลูกสาวไม่ได้โอนนะ
อ๋อ ธนาคารปิด
ไม่ปิดหรอก แต่ไม่ได้โอน ปีแล้วได้โอน หนูปีนี้ได้แต่ลูกหม้อกับลูกช้อน ลูกใส่
อ๋อ อันหัวแกวิดน้องนั่นแหละ กูแลยายนี่หัวแกจอดนี่ จะจอดเรือว่าแกวิด โอ้โห ไม่รู้กว้าง หรอยจริง เบี้ยไม่พอ
ตังค์ไม่พอ พอดีเมื่อวานน่ะ ไปร้านก็ไปซื้อเครื่องซักผ้าด้วยกัน
เท่าไหร่อะ
170
ร้านไหนที่ลดราคาจัง
มันก็ราคาปกติ ไม่ได้ลดนะ แต่ว่าคือโคมหน่วยหนึ่ง แปรงอันหนึ่ง แฟ้บห่อหนึ่ง กาเวนกตัว
อ๋อ เครื่องซักผ้านะ
อ้าว รุ่นนี้ไม่ใช่กินไฟแล้ว
เมื่อก่อนตั้งไว้แกงเราไฟกินเอาทิ้งแล้ว
เออ มันเป็นพลาสติกไง เราจะเอาไปวีเนียมไม่มี
พอตา หรอยแล้วมาวัดมากับไหรอย่างนี้วะ แปลกๆ เห็นมาอยู่กรุงเทพฯ ไม่ต้องมาลำบากอยู่ปักษ์ใต้
อยู่ไม่ได้ กรุงเทพฯ อากาศร้อนจุงเบย อยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนบ้านเราอะ บอกตรง
ไอ้ไหรพูดแกบอกตรง ไม่รู้ไอ้ไหรบอกตรงนั้น แต่ว่าในส้วมโรงเรียนห้วยยอดนั้นบ้องเติบราดไม่ลงเลย โรกี้ก้อย อันเนี้ยแบบ แค่มาไสอะโยม เป็นมาในวัด
ไม่ ว่ามาขอไลน์พ่อหลวง พ่อหลวงเล่นไลน์ไหม พอได้แชทกันมั่งดึกๆ อะ นอนไม่หลับที่ช่วงนี้เปิดเฟซตลอดเลย
รุ่นกินหมากกวาดอย่างเล่นเฟซ
อ้าว ถ้าเราเป็นเพื่อนกันคือเราคุยกันได้ไง ฤๅษีมีปะ
อ่ะ ไอ้โยมเล่นเป็นตัวนี้
อ้าว ก็ทันสมัยแล้ว ไม่ใช่คนแก่โบราณ คนแก่เต็มโยกก็ล้อเป็นนะ นี่ค่ะ
อ๋อ เล่นเป็นก็อยากอาย
ลูกสาวไง ลูกสาวว่าแม่จะต้องเป็นคนที่ทันเหตุการณ์ใช่ไหม ลูกสาวพาไปซื้อตั้ง 25,000 ที่ห้างซาปาต้ากรุงเทพฯ
อ๋อ ค่ะ แต่ซาปาต้า ห้างปาต้า
นั่นแหละ
เท่าใดก็
25,000 เอาไว้เล่นเฟซเล่นไลน์
เขาเรียกไอ้ไหร
ไอ้ไหร ไอ้ที่เขานั่งเองลูกไข่อะ
ไอ้ไหรอะ แท็บเล็ต ทำแกงตายโหงอะ แท็บเล็ต เล่นเป็นนะ
ค่ะ นี่รู้ไหมที่ต้นคอนี่ติดสัญญาณไวไฟ
ใช่อะ
เน็ตไง
คนไม่ชู้แล้ว กูเลยไม่รอบแล้ว คือมาปลาเราหน่อยนะ ค่าเน็ตนี่วันเท่าใดอะโยม
ก็ไม่คิดเป็นรายวัน ก็คิดเป็นรายชั่วโมง ชั่วโมง 150 ค่าเน็ตอะ ไม่เน็ตก็ต้องบีบ 2 ชั่วโมง บางทีอันปลุกมัน
โอ้ เล่นได้
เอ้า ก็ทันสมัยเป๊ในยุคนี้อะ เข้าใจปะ อุ๊ย ใครว่าไลน์มาเนี่ย ให้บอกเปิดเครื่องนี่ไม่ได้ อุ๊ย เดี๋ยวมา ส่งข้อ